สวัสดีค่ะ ชื่อคุณเต็มนะคะ เต็มก็ตอนนี้เป็นแม่บ้านค่ะ แล้วก็เลี้ยงลูกชาย2คนค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาพาเยี่ยมชมบ้านเต็มนะคะ เชิญเลยค่ะ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าหลักนะคะ เข้ามาก็จะเจอเป็นส่วนของโต๊ะทานข้าว ห้องทานข้าว ซึ่งก็คือคอนเซปต์ของห้องทานข้าวเนี่ยก็จะเป็น glass house ที่แบบมองเห็นสวนที่อยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็สระน้ำที่อยู่หน้าบ้านค่ะ คอนเซปต์หลักของบ้านก็จะเป็นแนวแบบโมเดิร์นแล้วก็คุมโทนสีก็จะเป็นสีขาว สีครีม แล้วก็สีเทานะคะ แต่ว่าก็จะมีบางห้องที่อยากจะมีสไตล์ที่แตกต่างออกไป ก็คือห้องที่อาจจะไม่ได้มองเห็นจากโซนหลักของบ้านนะคะ อย่างเช่นห้องครัว อันนี้เป็นห้องครัวไทยนะคะ ก็จะเป็นโทนแบบ ออกสีฟ้าเขียว แล้วก็ขาวดำค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของครัวฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นแนวสีเทาๆคุมโทนนะคะ เพื่อให้มันไม่เปื้อน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเน้น อากาศที่โปร่งโล่งสบายนะคะ ก็คือจะเห็นว่า จะมีหน้าต่างและมีประตูนะคะ ตั้งแต่หน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านด้วยนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็ได้มองเห็นวิวที่อยู่ข้างหน้านะคะ อย่างห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่เป็น powder room ค่ะ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยที่บอกว่าถ้าเกิดเป็นห้องที่แบบไม่ได้มองเห็นจากข้างนอกเนี่ย ก็จะสไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบ European ก็จะแนวแบบทองทองน้ำเงินน้ำเงินค่ะ มาส่วนของห้องทำงาน อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบเป็น family room เลยก็คือเป็นห้องทำงาน ห้องเรียนหนังสือ ห้องอ่านหนังสือ ก็ในส่วนของห้องทำงานนะคะ ก็จะมีส่วนของหน้าต่างที่แบบเห็นวิวสวนทุกด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องเดียวที่มีทีวีนะคะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานยาวเพื่อให้ทุกคนได้นั่งทำงานด้วยกันค่ะ ต่อไปเป็นด้านบนแล้วนะคะ ก็บันไดตรงนี้นะคะ ก็จะออกแบบให้เห็นมาจากด้านนอกนะคะ เพื่อจะให้เห็น landscape ของบันไดได้สวย แล้วมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นโต๊ะที่มีสวนค่ะ ก็มาส่วนของด้านบน ด้านบนก็จะมีแค่ 3 ห้องนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาชมห้อง Master Bedroom กันนะคะ เชิญค่ะ เปิดเข้ามาในห้อง Master Bedroom เนี่ยก็คือจะเจอเตียงที่หันออกไปทางด้านวิวสวนนะคะ แล้วก็จะเจอหน้าต่างที่แบบบานใหญ่มากเพื่อที่จะรับลมเต็มๆนะคะ ก็คือตรงนี้จะมีระเบียงที่แบบ ทั้งแถบที่เป็นแถบห้องนอนเลยนะคะ ก็จะมี โซฟาอันนึงเอาไว้อ่านหนังสือค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของโต๊ะทำงานอยู่ด้านโน้นนะคะ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของห้องแต่งตัวค่ะ เข้ามาในส่วนห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะเจอโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็จะเจอ ตู้เสื้อผ้า ส่วนตู้เสื้อผ้าที่จะแยกเป็นสองฝั่ง ก็คือฝั่งผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายนะคะ แล้วก็เปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะแยกโซนนะคะ ก็จะเป็นโซน shower แล้วก็จะเป็นโซนห้องส้วมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเด็กนะคะ เนื่องจากเป็นลูกผู้ชายดังนั้นคือห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นแนวสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินเป็นหลักนะคะ ก็ห้องก็จะมีเตียง2ชั้น ซึ่งเด็กผู้ชายชอบ แล้วก็จะเป็นส่วนของโต๊ะหนังสือค่ะ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำที่คอนเน็กกันระหว่าง2ห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นแนวเด็กชายเด็กชายนิดนึง จะมี ส่วนของโชว์ของเล่นนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้ที่เป็นสีน้ำเงินค่ะ ค่ะ ก็ถ้าจะให้พูดถึงความประทับใจของ KP หรือว่าเกียรติประเสริฐนะคะ ก็คือประทับใจมาก เพราะว่าคือเขาสามารถที่จะส่งงาน ที่ละเอียดแล้วก็ดีให้กับเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างสระน้ำอันเนี้ยคือวัสดุที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นโมเสกที่ไม่ใช่สี่เหลี่ยม โมเสกมันจะเป็นลายหยดน้ำ ดังนั้นคือวิธีการตัดและวิธีการปูเนี่ยมันจะยากมากนะคะ โดยเฉพาะวิธีการเข้ามุม 45 องศาที่ต้องเอาโมเสกแต่ละชิ้นเนี่ยมาตัด ทีละชิ้นนะคะ แล้วก็ KP ก็สามารถทำให้สวยงามได้แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นที่ประทับใจก็คือจะเป็นงานส่วนงานเหล็กนะคะ ที่จะเป็นประตูเหล็ก เพราะว่างานเหล็กเนี่ยก็คืออย่างที่รู้ๆกันคือมันจะไม่ใช่ออกมาจาก โรงงานนะคะ ก็คือต้องมาทำหน้างานทั้งหมดถึงจะทำแล้วก็สวยออกมาแบบนี้นะคะ จริงๆก็ต้องบอกว่าประทับใจทุกอย่าง เพราะว่าก็คือนอกจากงานนี้แล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็อยากจะให้เกียรติประเสริฐช่วยทำงานอื่นไปอีกนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังสร้างบ้านนะคะแล้วก็กำลังมองหาผู้รับเหมานะคะที่มีความรับผิดชอบต่องานนะคะแล้วก็ส่งงานละเอียดให้กับลูกค้าก็เต็มก็แนะนำเกียรติประเสริฐค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องรอคิวหลังจากเต็มนิดนึงนะคะ เพราะเต็มมี Project หลังจากนี้อีกหลายอันเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ